ผมเชื่อว่าหลังจากจบ Resident Evil Village ไปเนี่ย หลายๆ คนคงจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจใช่ไหมล่ะครับ ว่า BSAA หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายทางชีวภาพของเราเนี่ย ได้แปรพักไปแล้วหรอ ทำไมพวกเขาถึงหันมาใช้อาวุธชีวภาพทั้งๆที่พวกเขาควรจะต่อต้านมัน แถม Chris Redfield เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ BSAA ก็ได้แยกตัวออกมาปฏิบัติภารกิจด้วยตัวเองกับทีม h a w o l f ย้ำให้เราเกิดข้อสงสัยว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ BSAA กันแน่ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ผม Raccoon Broadcast จะพาทุกคนย้อนรอยประวัติ BSAA ตั้งแต่เริ่มการก่อตั้ง การออกปฏิบัติภารกิจต่างๆ รวมไปจนถึงความลับอันเน่าเฟะขององค์กรที่หลายคนยังไม่เคยรู้ เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆทุกคนได้มาตัดสินใจกันว่า พวกเรายังควรเชื่อมั่นใน BSAA กันอยู่หรือเปล่า Bioterrorism Security Assessment Alliance คือชื่อเต็มของ BSAA ก่อตั้งขึ้นในปี 2003 พวกเขาคือองค์กรต่อต้านการก่อการร้ายทางชีวภาพ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสหประชาชาติ ก่อตั้งขึ้นในช่วงสงครามการก่อการร้ายที่เพิ่มขึ้น นับตั้งแต่การล่มสลายของ Umbrella Corporation เพื่อคอยปกป้องภัยร้ายจากอาวุธชีวภาพทั่วทุกพรมแดน รากฐานของ BSAA ถูกก่อตั้งขึ้นโดยสหพันธ์เภสัชกรรมโลก พวกเขาได้ระดมทุนและเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับ BSAA เพื่อให้หน่วยงานนี้สร้างทีมปฏิบัติการยอดฝีมือขึ้นมา ให้เตรียมพร้อม รับมือและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ในสมรภูมิทางชีวภาพที่สุดแสนอันตราย ในช่วงแรกเริ่มนั้น หน่วยงาน BSAA มีสมาชิกผู้บุกเบิกด้วยกันทั้งหมด 11 คน โดยเราจะเรียกผู้คนเหล่านี้ว่า Original 11 ซึ่ง 2 คนในนั้นก็คือ Chris Redfield และ Jill Valentine ของเรานั่นเอง สำนักงานใหญ่แห่งแรกตั้งขึ้นที่ฐานทัพอากาศของสหราชอาณาจักร เพื่อที่พวกเขาจะได้ใช้เครื่องบินเดินทางสู่สถานที่เกิดเหตุได้ทันเวลา แต่ทว่าในช่วงแรกนั้น BSAA ยังไม่มีอำนาจและมีสิทธิ์มีเสียงมากพอ พวกเขาเป็นเพียงหน่วยงานเล็กๆ และไม่ได้รับอนุญาตให้แทรกแซงสงครามระหว่างประเทศ พวกเขาถูกจำกัดให้ปฏิบัติหน้าที่ภายในสหรัฐอเมริกาเพียงเท่านั้น การที่จะข้ามพรมแดนไปช่วยเหลือประเทศอื่นจำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากรัฐบาลของประเทศนั้นเสียก่อน BSAA จึงกลายเป็นหน่วยงานที่คอยสอดส่อง เฝ้าระวัง และให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ เพื่อคอยสนับสนุนหน่วยงานอื่นๆเพียงเท่านั้น เนื่องจาก BSAA มีที่ปรึกษาจากอดีตเจ้าหน้าที่หน่วย STARS มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบร์รี่เบอร์ตัน หรือรีเบคก้าแชมเบอร์ส แถมสมาชิกส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์จากแรคคูนซิตี้กันมาทั้งนั้น ผู้อำนวยการคนแรกของ BSAA คือ Clive R. O'Brien หน้าที่หลักของเขาในช่วงแรกนี้ก็คือการเจรจากับหลายภาคส่วน บางครั้งเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆด้วย ภายใต้การดูแลของ O'Brien นะครับส่งผลให้ BSAA เนี่ยกลายเป็นหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น จากสมาชิกเริ่มต้นเพียง 11 คน ก็เริ่มมีสมาชิกจำนวนเพิ่มมากขึ้น จนทำให้หลาย ๆ องค์กรเริ่มจับตามอง BSAA และให้เงินทุนสนับสนุน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือบริษัทเวชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่อย่าง Tricell ช่วงกลางปี 2004 มหานครลอยน้ำเทเลกีเชีย ถูกโจมตีโดยอาวุธชีวภาพสายพันธุ์ใหม่ ที่มีชื่อเรียกว่า T-Abyss Virus จากกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่เรียกตนเองว่า El Veltro ทำให้หน่วยงาน Federal Bioterrorism Commission หรือเรียกสั้นๆว่า FBC หน่วยงานต่อต้านการก่อการร้ายทางชีวภาพ ที่ก่อตั้งขึ้นโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ ต้องเข้ามากอบกู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทว่าการโจมตีนั้นยืดยาวมากกว่า 2 อาทิตย์ ก็ยังไม่มีท่าทีว่าหน่วย FBC จะควบคุมสถานการณ์ได้ สหภาพยุโรปจึงได้เสนอให้หน่วย BSAA เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ ในการช่วยสนับสนุนด้านข้อมูลต่างๆ ให้กับ FBC แต่ทว่ามอร์แกนแลนเดลส์ผู้อำนวยการหน่วย FBC ก็ต้านหัวชนฝา เขาไม่ต้องการให้หน่วย BSAA นั้นเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่เขาก็ถูกกดดันจากสหภาพยุโรปครับ จนต้องยอมให้ BSAA เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ แต่ก็ยังเข้ามามีส่วนไม่ทันไรแลนเดลส์ก็ได้ออกคำสั่งให้ถอนกำลังทั้งหมดออกจากเมืองเทลากีเชีย และสั่งให้ใช้อาวุธพิฆาตเลเจียโซลิสทำลายมหานครลอยน้ำแห่งนี้ทิ้ง ซึ่งโอไบอันก็คัดค้านคำสั่งนี้อย่างเต็มที่ เพราะว่าการทำลายเมืองในครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการทำลายหลักฐานทุกอย่าง รวมถึงตัวอย่างไวรัสชนิดนี้ด้วย ซึ่งจะเป็นการปิดประตูในการสืบหาผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้จริง แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นครับว่า BSAA ในช่วงเวลานี้ยังไม่มีอำนาจมากพอ ส่งผลให้พวกเขาไม่สามารถคัดค้านคำสั่งของแลนเดลส์ได้ จนทำให้มหานครลอยน้ำแห่งนี้ถูกทำลายลงในที่สุด ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้โอไบรอันเริ่มเคลือบแคลงสงสัยในตัวของแลนเดลส์ว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีในครั้งนี้ทำให้เขาเริ่มวางแผนที่จะสืบเรื่องของแลนเดลส์ว่าแท้จริงแล้วเป็นแลนเดลส์เองหรือเปล่า ที่จงใจโจมตีเมืองเทเลกีเชีย ปลายปี 2004 หลังจากเหตุการณ์ลักพาตัวลูกสาวประธานาธิบดี เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษลีออน เอส เคนเนดีสามารถช่วยเหลือแอชลีย์ แกรมกลับมายังสหรัฐได้อย่างปลอดภัย BSAA ได้รับแจ้งจากรัฐบาลสหรัฐว่ามีการใช้อาวุธชีวภาพชนิดใหม่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ พวกเขาได้แบ่งปันข้อมูลลับสุดยอด ซึ่งก็คือรายงานภารกิจของลีออน เอส เคนเนดีให้กับทาง BSAA ทำให้พวกเขาต้องติดต่อไปยังรัฐบาลของประเทศสเปน เพื่อขอเข้าตรวจสอบพื้นที่ BSAA ได้ทำการปิดล้อมหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกลาสพลากาสที่หลงเหลืออยู่นั้น จะไม่หลุดลอดออกไปนอกพรมแดนหุบเขา แต่มันก็จะมีคนจำพวกหนึ่งแหละครับ ที่พยายามลักลอบเข้าไป เพื่อนำตัวอย่างลาสพลากาสไปขายต่อในตลาดมืด ก็น้อยคนนักครับที่เข้าไปแล้วจะรอดชีวิตออกมา ปี 2005 โอไบรอัน ผู้อำนวยการของ BSAA ได้สืบเรื่องของแลนเดลส์จนพบว่าเป็นเขานี่แหละ ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มก่อการร้ายเอลเวลโทรก่อนที่จะฆ่าปิดปากผู้ก่อการร้ายทั้งหมดไปพร้อมกับเมืองเทลากีเชีย โอไบรอันจึงได้วางแผนที่จะเปิดโปงแลนเดลส์โดยการกุเรื่องการกลับมาของกลุ่มก่อการร้ายเอลเวลโทรเพื่อให้แลนเดลส์นั้นสับสน และเผยธาตุแท้ที่แท้จริงออกมา แต่ทว่าแผนการนี้โอไบรอันก็ไม่สามารถเชื่อใจใครได้เลยแม้แต่คนเดียว เพราะเขาเชื่อว่าแลนเดลส์นั้นมีสายลับอยู่ใน BSAA โอไบรอันจึงต้องร่วมมือกับอดีตเจ้าหน้าที่ FBC เรมอนเวสเตอร์ โดยการให้เขาปลอมตัวเป็นผู้นำคนใหม่ของกลุ่มเอลเวลโทและจัดฉากส่งทั้งคริสและจิลออกไปปฏิบัติภารกิจทำให้ทั้งสองคนต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายบนเรือควีนซิโนเบีย ซึ่งเป็นเรือที่แลนเดลส์ใช้วิจัย T-Abyss Virus และแอบนำมันไปซ่อนไว้ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ทว่าแผนการของโอไบรอันกลับถูกแลนเดลส์นั้นตลบหลังอีกที เพราะสายลับของแลนเดลส์ก็คือเจสสิก้าชิรวัตรสาวที่ใส่ชุดแหวกขาคนนั้นนั่นแหละครับ จนทำให้โอไบรอันถูกหน่วย FBC บุกเข้ามาจับกุมตัวถึงศูนย์บัญชาการใหญ่ของ BSAA เลยทีเดียว แต่ทว่าคริสและจิลก็ได้ค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญบางอย่าง ซึ่งก็คือภาพวิดีโอที่แลนเดลส์นั้นสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มเอลเวลโทเพื่อที่เขาจะได้รับเงินทุนจำนวนมหาศาลมาใช้กับหน่วย FBC นั่นเอง หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดสงบลงนะครับ มอร์แกนแลนเดลส์ถูกจับกุมตัวทันที ส่วนโอไบรอันก็ได้ลาออกจากการเป็นผู้อำนวยการของ BSAA เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป แถมเราจะยังได้รู้อีกนะครับว่าแท้จริงแล้วเรมอนและเจสสิก้าทั้งคู่ก็คือหนอนบ่อนไส้ของ BSAA ที่ต้องการจะขโมยตัวอย่าง T-Abyss Virus ไปให้กับ Tricell อย่างไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ส่งผลให้ BSAA เข้าสู่การปฏิรูปองค์กรอย่างสมบูรณ์ หน่วย FBC ได้ถูกยุบตัว และเข้าควบรวมกับ BSAA ทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายแหล่ตกเป็นของ BSAA ไปโดยปริยาย นอกจากนี้สหประชาชาติหรือ UN ก็ได้เข้ามามีบทบาทในการกำกับดูแลหน่วยงาน BSAA ด้วยทำให้ในช่วงเวลานี้ BSAA จึงได้เติบโตอย่างก้าวกระโดด พร้อมขยายสาขาไปทั่วทุกมุมโลก ได้แก่อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง ตะวันออกไกล แอฟริกาตะวันออก แอฟริกาตะวันตก โอชิเนีย และยุโรป แต่ก็ใช่ว่าแต่ละประเทศในภูมิภาคนั้นๆ จะ happy กับการแทรกแซงของ BSAA นะครับ เพราะการที่ประเทศนั้นยอมให้ BSAA เข้ามาจัดการเรื่องราวต่างๆ ภายในประเทศ BSAA จะมีอำนาจดำเนินการมากถึง 70% เลยทีเดียว ส่งผลให้บางประเทศก็ยังคงไม่อนุญาตให้ BSAA ข้ามพรมแดนมาอยู่เช่นเดิม BSAA ในขณะนี้ได้กลายเป็นหน่วยงานนานาชาติ NGO ที่รวบรวมเหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงไว้มากมาย ทำให้พวกเขายังคงต้องรับเงินบริจาคจากสหพันธ์เภสัชกรรมโลก และบริษัทเอกชนอื่นๆอยู่เช่นเดิม ทำให้ประชาชนเกรงว่า แล้วแบบนี้ BSAA จะถูกอำนาจของเงินจากบริษัทที่อาจผลิตอาวุธชีวภาพครอบงำหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องบอกตามตรงว่า ใช่ครับ เพราะว่าไทเซลยังคงเป็นบริษัทที่มอบเงินทุนให้กับ BSAA สูงที่สุด และยังสามารถกดดันบอร์ดบริหารของ BSAA ได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนในเหตุการณ์ Resident Evil 5 ที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ ปี 2006 BSAA สาขายุโรปได้ทราบถึงตำแหน่งที่ซ่อนตัวของออสเวล อี สเปนเซอร์หนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท Umbrella Corporation บุคคลที่ BSAA ต้องการตัวมากที่สุดในโลก ว่าได้แอบซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์อีกแห่งหนึ่งของเขาในหุบเขาอันห่างไกล BSAA สาขายุโรปได้ขอความช่วยเหลือไปยังสาขาอเมริกาเหนือ เพื่อขอตัว Chris redfield และ Jill Valentine มาช่วยเหลือในปฏิบัติการครั้งนี้ พวกเขาคิดว่าการจับกุมตัวสเปนเซอร์มาอาจจะช่วยให้พวกเขาสาวถึงตัวอัลเบิร์ตเวสเกอร์ที่ตอนนี้อาจมีแผนการร้ายบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ แต่ทว่าเมื่อคริสและจิลมาถึงก็ต้องพบว่าสเปนเซอร์นั้นได้ถูกเวสเกอร์สังหารไปแล้ว คริสและจิลพยายามจะจับกุมตัวเวสเกอร์แต่ก็ไม่เป็นผลทำให้เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนกระทั่งคริสนั้นพลาดท่าและเกือบถูกเวสเกอร์สังหาร แต่ทว่าจิลก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตของเขาและเสียสละชีวิตตัวเองโดยการกระโดดพุ่งทะลุหน้าต่างตกลงไปที่หน้าผาพร้อมกับร่างของเวสเกอร์หลังจากเหตุการณ์สงบลงนะครับ BSAA ได้ดำเนินการค้นหาร่างของทั้งสองตามแนวชายฝั่ง แต่ก็ไม่พบร่างของทั้งสองเลย หลังจากการค้นหายาวนานถึง 3 เดือน BSAA ก็ได้ประกาศว่า Jill Valentine และอัลเบิร์ตเวสเกอร์นั้นเสียชีวิตแล้ว และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ BSAA สูญเสียบุคลากรจาก Original 11 ไปปี 2009 หรือ 4 ปีหลังจากการจากไปของ Jill Valentine BSAA ได้รับเบาะแสการค้าอาวุธชีวภาพลาสพลากลาสในเขตปกครองตนเองคิจูจูในแถบแอฟริกาตะวันตก ซึ่งเป็นหนึ่งในพรมแดนของบริษัทไทเซล หนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของ BSAA ที่เข้ามาทำธุรกิจน้ำมันณสถานที่แห่งนี้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเรนาร์ดฟิชเชอร์ได้แอบเข้ามาสืบเรื่องราวในเขตคิจูจู และได้พบว่าการค้าอาวุธชีวภาพนั้นเป็นเรื่องจริง และผู้ต้องสงสัยก็คือชายอเมริกันที่มีชื่อว่าริคาโดเออร์วิงผู้อำนวยการแท่นขุดเจาะน้ำมันของไทรเซลนั่นเอง Chris redfield ถูกเรียกตัวมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ โดยได้รับมอบหมายภารกิจให้แฝงตัวเข้าไปในพื้นที่คิจูจูและจับกุมตัวริคาโดเออร์วิงกลับมาให้ได้ แต่งานนี้คริสไม่ได้ลุยเดี่ยว ทาง BSAA ได้เสนอคู่หูคนใหม่ให้มาร่วมงานกับเขาด้วย ซึ่งก็คือหญิงสาวที่มีชื่อว่าซูซูกิเอ็มซึ่งแท้จริงแล้วเธอก็คือสายลับของไทรเซลที่ถูกส่งตัวมาเพื่อขัดขวางไม่ให้คริสตามจับกุมเออร์วิงได้สำเร็จนั่นเอง แต่ทว่าคริสนั้นก็ปฏิเสธ เพราะเขามองว่าซูซูกินั้นยังเป็นเพียงพนักงานใหม่ และไม่อยากให้เธอนั้นมาเสี่ยงทำให้คริสนั้นได้คู่หูคนใหม่อย่างชีวาอาโลมานั่นเอง ในระหว่างที่ BSAA กำลังปฏิบัติการ พื้นที่คิจูจูก็ได้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อพลากาทำให้ประชาชนในพื้นที่ติดเชื้อ ส่งผลให้เกิดการจลาจลขั้นสุด คริสและชีวาต้องต่อสู้กับเหล่าผู้ติดเชื้อ และพยายามไล่จับกุมเออร์วิง โดยที่ทั้งสองคนนั้นไม่รู้เลยว่าเออร์วิงและบอดี้การ์ดหน้ากากอีกาของเขา สามารถแฮ็กเข้าสู่ระบบของ BSAA ได้ทำให้เออร์วิงเนี่ยนำหน้าคริสและชีวาอยู่หนึ่งก้าวเสมอ ในระหว่างที่ทำภารกิจคริสได้รับเบาะแสบางอย่าง ซึ่งมันก็คือรูปของ Jill Valentine ที่ถูกจับตัวไปทดลองทำให้คริสเนี่ยต้องออกค้นหาความจริงให้ได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นมากกว่าการโจมตีทางชีวภาพธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่ทว่าเมื่อคริสและชีวาเริ่มรุกคืบมากขึ้น BSAA ก็ได้สั่งให้กองกำลังทั้งหมดในพื้นที่ถอนกำลังออกจากคิจูจูทันที โดยอ้างว่าสถานการณ์ในตอนนี้รุนแรงเกินกว่าจะรับมือไหว ชีว่าบอกให้คริสนั้นถอนกำลังตามคำสั่งนะครับ แต่คริสเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะหาความจริงเกี่ยวกับจิลให้ได้ ส่งผลให้ทั้งสองขัดคำสั่งของ BSAA และไล่ล่าเออร์วิงต่อไป จนในที่สุดเนี่ยทั้งสองก็ตามมาจนพบกับเออร์วิงและกำจัดเขาลงได้ ก่อนที่เออร์วิงจะเสียชีวิต เขาก็ได้บอกให้ทั้งสองมุ่งหน้าไปที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งคำตอบของคำถามทั้งหมดจะรอคริสอยู่ที่นั่น คริสได้พบว่าผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็คือบริษัท Tricell ผู้สนับสนุนหลักของ BSAA นั่นเอง แถมคำสั่งถอนกำลังที่ BSAA สั่งมาก่อนหน้านี้ ก็เป็นฝีมือของ เอ็กเซล่า กิโอเน่ CEO ของบริษัท Tricell ที่ใช้อำนาจของเงินเข้าควบคุม BSAA นั่นเอง คริสได้พบว่า Tricell ได้ร่วมมือกับอัลเบิร์ตเวสเกอร์ที่รอดชีวิตมาจากการตกหน้าผา และต้องการที่จะทำลายโลกใบนี้โดยไวรัสชนิดใหม่อย่างอูโรโบรอส ซึ่งที่นี่เองคริสก็ได้พบกับจิลอีกครั้ง แต่เธอก็ถูกเวสเกอร์นำไปทำการทดลอง จนเธอนั้นไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้ คริสและชีวาสามารถช่วยจิลให้กลับมามีสติอีกครั้ง ก่อนที่ทั้งสองจะไล่ล่าเวสเกอร์ต่อไป จนสามารถยับยั้งแผนการชั่วร้ายของเขาลงได้ในที่สุด หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดสิ้นสุดลง Jill Valentine ที่รอดชีวิตมาได้ ก็ได้ถูกควบคุมตัวโดย BSAA เพื่อเข้ารับการทดสอบเลือดและร่างกายต่างๆ เนื่องจากร่างกายของเธอนั้นผ่านการทดลองไวรัสมาอย่างนับไม่ถ้วน ในขณะที่เธอถูกจับตัวไป บริษัท Tricell นะครับถูกประณามจากสาธารณชนทั่วโลก และยุบตัวลงทันที ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่าเรายังควรไว้ใจ BSAA อยู่หรือไม่ จากการแทรกแซงของ Tricell ซึ่งคำถามนี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นในใจของคริสด้วยเช่นกัน ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยคือการช่วยโลกใบนี้ไว้ หรือช่วยสร้างภาพให้กับ BSAA กันแน่ คริสได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นกัปตันทีม SOU หรือ Special Operations Unit เพื่อถ่ายทอดความรู้และทักษะของเขาให้กับคนรุ่นใหม่ ที่ได้สมัครเข้ามายัง BSAA เพื่อรักษาความสงบให้กับโลกใบนี้ต่อไป ซึ่งคริสก็ได้พบกับเพียส นีวันส์เป็นครั้งแรกณเวลานี้ด้วยนะครับ ก่อนที่ต่อมาเนี่ยทั้งคู่จะกลายเป็นคู่หูกันนั่นเอง หลังจากปี 2009 หรือหลังจากที่เวสเกอร์เสียชีวิตลง ตลาดมืดก็อลหม่านไปทั่วโลกเลยนะครับทำให้ในช่วงเวลาหลังจากนี้ มีการก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับอาวุธชีวภาพมากกว่า 3,000 ครั้งเลยทีเดียวทำให้ BSAA มีการออกปฏิบัติการมากกว่า 1,000 ครั้งต่อปี โดยเหตุการณ์เด่นๆที่ BSAA เข้าไปมีส่วนพัวพันก็มีตั้งแต่ Philosophy University Incident จากละครเวที Biohazard The Stage Sane Island Incident จากเกม Resident Evil Revelation 2 Mahawak School Incident จากมังงะ Resident Evil Mahawa Desire Global Bioterror Attack จากเกม Resident Evil 6 Cerdido de Tortuga Island จากมังงะ Resident Evil Haveli Island New York Outbreak จากแอนิเมชัน Resident Evil Vendetta และ Alcatraz Outbreak จากแอนิเมชันเรื่องล่าสุดอย่าง Resident Evil Death Island นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ยกเว้นภาค Death Island เนี่ย ผมก็เคยเล่าให้ฟังกันไปแล้วในคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Resident Evil ฉบับสมบูรณ์ part ที่ 3 นะครับ ถ้าใครอยากตามไปฟังเนี่ย ก็กดเข้าไปดูในช่องของผมได้เลย จากเหตุการณ์ที่ผมกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเนี่ย BSAA สามารถรวบรวมตัวอย่างอาวุธชีวภาพ ตัวอย่างไวรัส รวมไปจนถึงข้อมูลงานวิจัยต่างๆทำให้ BSAA กลายเป็นหน่วยงานที่มีข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพเยอะที่สุดในโลกไปโดยปริยาย จากหน่วยงานป้องกันและปราบปราม ตอนนี้ได้กลายเป็นหน่วยงานกักเก็บและครอบครองแทนไปเสียแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าคริสก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับ เขาถึงได้วางแผนที่จะโบกมือลาจาก BSAA ตั้งแต่เกมภาคที่ 6 แล้ว แต่ทว่าการตายของเพียสนั้น กลับทำให้คริสนั้นยังเชื่อมั่น และยืนหยัดที่จะต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ต่อไป แม้ว่าตัวเขาจะมีคำถามมากมายอยู่ภายในใจก็ตาม ปี 2014 BSAA ได้รับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรอง และตระหนักถึงการมีอยู่ของอาวุธชีวภาพชนิดใหม่ ที่มีรหัสว่า E001 หรือ Evelyn ซึ่งคาดการณ์ว่าถูกพัฒนาขึ้นมาจากเชื้อรา โดยองค์กรอาชญากรรมนามว่า The Connections ผู้ก่อตั้งองค์กรนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือแบรนดอน แบดลีย์อดีตนักไวรัสวิทยาของ Umbrella และเป็นลูกศิษย์คนโปรดของดร.เจมส์ มาคัสนั่นเอง BSAA เชื่อว่าเอเวอลีนนั้นคืออาวุธชีวภาพที่อาจเป็นภัยคุกคามระดับสูง พวกเขาจึงได้วางแผนที่จะเข้าโจมตีและกำจัดเอเวอลีนที่ศูนย์วิจัยของ The Connections ที่ตั้งอยู่ที่มิวนิกประเทศเยอรมัน แต่ทว่าด้วยเหตุผลบางประการ The Connections นั้น หรือว่า BSAA กำลังวางแผนที่จะมาชิงตัวเอเวอลีน ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า The Connections เนี่ยอาจจะมีสายลับแฝงตัวอยู่ใน BSAA ก็เป็นได้ ทำให้พวกเขานะครับไหวตัวทัน และย้ายตัวเอเวอลีนไปซ่อนเอาไว้ที่อื่น โดยมอบหมายให้ มีอาร์วินเทอร์สและอลันโดรนีพาเอเวอลีนแฝงตัวขึ้นไปบนเรือแอนนาเบลส่งผลให้ BSAA ล้มเหลวในการเข้าโจมตีในครั้งนี้ จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมของบ้านเบเกอร์ในภายหลังนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่เรืออานาเบลอับปางลงเนี่ย BSAA ก็ได้ทำการปิดข่าวเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากให้สาธารณชนนั้นรับรู้ถึงความล้มเหลวของพวกเขา จนนำไปสู่การสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์มากมายบนเรือลำนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเอเวอลีนนั้นได้รอดชีวิตและได้สร้างหายนะกับครอบครัวเบเกอร์ต่อไป ปี 2017 หลังจากความล้มเหลวของ BSAA ได้ 3 ปี บริษัท Blue Umbrella ก็ได้ตระหนักว่าเอเวอลีนนั้นยังมีชีวิตอยู่ และได้แพร่กระจายเชื้ออยู่รอบๆบ้านตระกูลเบเกอร์ หน่วยข่าวกรองของ Blue Umbrella ยังรู้อีกว่าลูคัสเบเกอร์นั้นได้ช่วยเหลือ The Connections ในการเก็บข้อมูลการวิจัยต่างๆของเอเวอลีน หลายคนคงจะเริ่มงงกันแล้วใช่ไหมครับว่า Blue Umbrella เนี่ยเป็นใครโผล่มาจากไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังกันครับ Blue Umbrella นั้นก็คือบริษัท Umbrella เก่านั่นแหละครับที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้ปฏิรูปองค์กรใหม่ จากบริษัทเวชภัณฑ์ก็ได้กลายมาเป็นบริษัทต่อต้านอาวุธชีวภาพอย่างเต็มตัว เพื่อไถ่บาปจากสิ่งที่พวกเขาเคยทำลงไปในอดีตนั่นเอง พวกเขาได้ใช้ฐานข้อมูลเก่าของบริษัทในการสนับสนุนข้อมูลให้กับ BSAA และองค์กรอื่นๆที่ต้องการ ยกตัวอย่างนะครับ เหตุการณ์ในแอนิเมชัน Resident Evil Vendetta ที่รีเบคก้าสามารถสร้างแอนตี้ไวรัสขึ้นมาได้ ก็มี Blue Umbrella นี่แหละครับที่คอยสนับสนุนข้อมูลให้กับเธอ แต่ถึงแม้ว่า Blue Umbrella จะมีประวัติในเชิงบวก แต่ผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะ Chris Redfield เนี่ยก็ยังไม่ไว้วางใจพวกเขาอยู่ดี Blue Umbrella ได้ติดต่อไปหา BSAA เกี่ยวกับการระบาดของเอเวอลีนและขอความช่วยเหลือที่จะเข้าจับกลุ่มลูคัสเบเกอร์ BSAA จึงได้ร่วมมือกับ Blue Umbrella โดยเรียกปฏิบัติการนี้ว่า Operation Lurking Fear และ Chris Redfield กัปตันทีม SOU ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในภารกิจครั้งนี้คริสเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุในช่วงเวลาเดียวกันกับที่อีธานวินเทอร์สกำลังต่อสู้กับเอเวอลีนอยู่พอดี จึงได้โยนปืนอัลเบิร์ต01ให้กับอีธาน จนเขาสามารถกำจัดเอเวอลีนลงได้ คริสและเจ้าหน้าที่ของ Blue Umbrella ได้เข้าช่วยเหลืออีธาน มีอาและโซอี้เอาไว้ได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะไปไล่จับตัวลูคัสเบเกอร์ ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยคริสก็สามารถกำจัดลูคัสที่กลายพันธุ์ลงได้ และยับยั้งการส่งข้อมูลทั้งหมดของลูคัสที่กำลังจะส่งออกไปหา The Connections ได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดสงบลง Blue Umbrella และ BSAA ได้สร้างกำแพงกักกันพื้นที่ดังกล่าว เพื่อจำกัดการแพร่กระจายของเชื้อราภายในพื้นที่ และได้ตั้งศูนย์วิจัยเล็กๆ เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาเชื้อราชนิดนี้ BSAA ได้ปกปิดเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และอ้างต่อสาธารณชนว่าสถานที่แห่งนี้เกิดจากการรั่วไหลของไฮโดรเจนซัลไฟด์และอาจใช้เวลาไปอีกหลายสิบปี จนกว่าพื้นที่บริเวณนี้จะปลอดภัย แม้ว่าสาธารณชน สื่อ หรือแม้กระทั่งนักวิชาการจะมีข้อกังขาและวิพากษ์วิจารณ์กับคำอธิบายนี้ ประกอบกับรายงานการพบเห็น และรูปภาพหลุดต่างๆของสัตว์ประหลาดยักษ์เอเวอลีนต่างถูกปัดทิ้งไป โดย BSAA อ้างว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ไร้สาระ จากการสืบสวนภายในสรุปได้ว่า BSAA นั้นเป็นฝ่ายผิดสำหรับเหตุการณ์ทั้งหมด เนื่องจากความล้มเหลวในมิวนิก การปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความพยายามที่จะรักษาภาพลักษณ์ ส่งผลให้บุคลากรบางส่วนหมดศรัทธากับ BSAA โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคริสที่ทั้งโกรธและขยะแขยงกับการกระทำในครั้งนี้ จนกระทั่งภายในปีต่อมา คริสตัดสินใจแยกตัวออกจาก BSAA และนำหน่วย 5 Wolf Squad ออกสืบสวนและไล่ล่า The Connections ด้วยตัวของพวกเขาเอง ตัดขาดจาก BSAA อย่างสิ้นเชิง โดยได้รับการสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์จาก Blue Umbrella เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คริสและทีมใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีในการสืบหาข้อมูล จนได้ค้นพบว่าแท้จริงแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็มาจากฝีมือของนักชีววิทยา และผู้นำลัทธิที่มีชื่อว่ามิแรนดาที่วางแผนจะใช้เชื้อราชนิดนี้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างของเธอ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับส่งผลให้ครอบครัววินเทอร์สตกเป็นเป้าอันตรายอีกครั้ง เนื่องจากมิแรนดานั้นมุ่งเป้าไปที่โรสแมรี่ลูกสาวของอีธานและมีอาวินเทอร์สซึ่งมิแรนดาเชื่อว่าโรสนั้นคือผู้สืบทอดที่แท้จริงของเอฟเวลีน เมื่อเรื่องราวเริ่มยุ่งเหยิงมากขึ้นนะครับ คริสพยายามที่จะทำลายเมกะไมซีดที่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำใต้ดิน แต่ทว่า BSAA สาขายุโรปก็ได้ส่งกองกำลังเข้ามาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เช่นกัน และในตอนท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะได้พบว่าทหารที่ BSAA ที่สาขายุโรปส่งมาปฏิบัติการนั้น กลับไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นอาวุธชีวภาพต่างหากทำให้คริสเนี่ยถึงกับงงไปเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ BSAA ณขณะนี้ ก่อนที่เขาจะสั่งการให้หน่วย Hound Wolf Squad เนี่ยมุ่งหน้าสู่ BSAA สาขายุโรปเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะถึงแม้ BSAA จะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นมากมายขนาดไหน แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เคยหันหน้าเข้าสู่ด้านมืดเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นนะครับนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เราทุกคนเนี่ยได้เห็นว่า BSAA ได้หันมาใช้เหล่าอาวุธชีวภาพและทะยานเข้าสู่ด้านมืดเสียเอง ซึ่งเรื่องราวในภาค Village นั้นก็ได้จบลงแบบปลายเปิด ให้ผู้เล่นไปนั่งงงกันต่อว่า สรุปแล้ว BSAA ได้กลายเป็นหน่วยงานวายร้ายไปจริงๆแล้วหรือเปล่า ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมมองว่า BSAA นั้นค่อนข้างที่จะเป็นหน่วยงานเทาๆครับ เพราะพวกเขามีบุคลากรและสาขาเยอะแยะไปทั่วโลก คนในหน่วยงานบางส่วนเนี่ยก็อาจจะยืนหยัดและตั้งใจที่จะปกป้องโลกใบนี้เอาไว้จริงๆ แต่ในขณะที่บางส่วนก็อาจจะมองแต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวก็เป็นได้ และก็อย่างที่คริสตันได้บอกไว้นั่นแหละครับว่าปัจจุบันนั้น BSAA ได้กลายเป็นบริษัทคอร์รัปชันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนเราเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่าเราสามารถไว้ใจใครได้บ้าง หรือแท้จริงแล้วคริสก็อาจจะเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งในแผนการร้ายที่ยิ่งใหญ่ของใครสักคนก็เป็นได้ เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะมีแต่แคปคอมเพียงเท่านั้นที่รู้ครับสำหรับผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็คงต้องมารอลุ้นกันที่ภาค 9 ว่าบทสรุปของไตรภาคใหม่นี้จะจบลงเช่นไร BSAA จะกลายเป็นมหาวายร้ายจริงหรือไม่ และใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความเน่าเฟะทั้งหมด ซึ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในภาคใหม่นี้เนี่ยเราจะได้รู้เรื่องราวของ BSAA และ Blue Umbrella มากขึ้น พร้อมเฉลยปมต่างๆให้เราได้หายคาใจกันครับ และทุกคนล่ะครับ คิดอย่างไรกับ BSAA คุณยังมองพวกเขาในฐานะฮีโร่อยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้มุมมองของทุกคนได้เปลี่ยนไปแล้ว คิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมอ่านกันบ้างนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาวแรคคูนซิตี้ของเรากันนะครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์แบบนี้จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ